วันที่ 28 ธันวาคม 2565 สวัสดีครับ วันนี้ลุงก็จะมาอัดคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับเรื่อง วิธีการในการลดเจ้ากรรมนายเวรนะครับ อันนี้ได้มาจากประสบการณ์ตรงของลุงนะ ในการปฏิบัติธรรมมายาวนาน ก็น่าจะประมาณนั่นละ40 ปีนะครับ อธิษฐานบารมีที่ลุงอัดคลิปไปก่อนหน้านี้ก็ฝึกมาประมาณ 30 ปี อันนี้ก็ 40 ปีนะครับ ปฏิบัติธรรมมาเนี่ยนะ หลังจากที่ได้ ลาสิกขาบท นะครับ มาแล้วก็มาทำต่อ ในตอนที่เป็น ฆราวาสนะครับ ทำหาหากินไปก็เอาเวลาว่างมาปฏิบัติธรรมไป ก็ล้มลุกคลุกคลาน <laughs> เพราะว่าเดิมทีก็เป็นคนที่ มีเจ้ากรรมนายเวรเยอะนะครับ ทำมาค้าขายก็ไม่ค่อยจะขึ้นนะครับ ทำงานก็มีอุปสรรคมากมาย มีศัตรู มีคนคอย ขัดขวางนะครับ คอยกีดกันไม่ให้เราประสบความเจริญนะ ชีวิตในความรักสมัยหนุ่มๆก็มีแต่ปัญหา นะครับ แล้วก็ ไปรักใครก็อกหัก <laughs> นะครับ ก็นั่นละคนมีเวรมีกรรมมันเยอะนะครับ พอแต่งงานแล้วเนี่ยก็ ลำบากลำบนนะ ใหม่ๆอ่ะแต่งงานใหม่ๆก็ลำบากลำบน ก็ก่อร่างสร้างตัวมา แต่ว่า หลังจากที่เราได้อุปสมบทลาออกมาแล้วเนี่ย ลาสิกขาออกมาแล้วเราก็ปฏิบัติธรรมต่อ เราไม่ได้ขาดตกบกพร่องเลยนะครับ ก็มุ่ง เน้นในเรื่องของการ นั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาไปตามเรื่องตำราของเราเนี่ยนะครับ นั่นละนะครับ ก็มาถึงจุดประเด็นที่ว่า เมื่อเรามีเป็นคนที่มีเวรมีกรรมเยอะ มีเจ้ากรรมนายเวรเยอะเนี่ยเราจะลดทอนเจ้ากรรมนายเวรนี้ได้อย่างไรนะครับ ก็ประสบการณ์ของลุงเองนะก็บอกว่า มัน ไม่ต้องลดหรอกครับใช้หนี้กรรมไปนะครับใช้หนี้กรรมไปถือว่าอะไรที่เราต้องเผชิญ สิ่งที่มันเป็นความท้าทายก็ดีความผิดหวังก็ดีความทุกข์ก็ดีในปัจจุบันเนี่ยนะครับ หรือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ยอมรับสภาพแม้กระทั่งพยาธิสภาพที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราเนี่ยนะครับเป็นโรคเป็นอะไรมาเนี่ยมันก็ เป็นก็เป็นไปก็ยอมรับใช้ก็ไปหาอยู่หายาหาหมอมารักษาตามมีตามเกิดนะครับรักษาได้บ้างไม่ได้บ้างไม่ได้ก็คือกรรมเก่าของเรามันหนักหนาสาหัส นะครับแต่ถ้ามันได้ก็คือว่าอันนั้นละมันใช้กรรมไปเรียบร้อยแล้วการผ่าตัดเสียเลือดเนื้อก็เช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นการใช้กรรมไปนะครับ ขณะเดียวกันนะครับเมื่อเราใช้กรรมไปแล้วเราอย่าทำกรรมเพิ่ม นะครับนี่คือหลักการของการใช้หลักธรรมที่นี้มีอยู่ในหัวข้อ ของ โพธิปักขิยธรรม37ประการหัวข้อที่ว่าสัมมาประธาน4ก็คือความเพียรในการกำจัดอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นนะ อันที่2คือความเพียรในการ กำจัดอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้หมดไปนะครับอันที่3คือการความเพียรในการทำให้กุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น อันที่4ความเพียรในการทำให้กุศลที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเจริญงอกงามสืบไปสรุปสั้นๆได้ว่าละกรรมชั่วทั้งปวงนะครับแล้วก็ทำแต่กรรมดีทั้งมวลนะครับ ละชั่วทำดี ละชั่วทำดีบ่อยๆเป็นกิจวัตรเนี่ยนะครับก็กรรมเก่าที่เราใช้หนี้ไปมันก็จะจางลงจางลงแล้วก็จะมีกรรมใหม่ซึ่งเป็นกรรมดีมาเสริมแทนที่นะครับเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับแต่ช่างของบาปและบุญมันก็จะ balance กันแล้วใช่ไหมครับ เมื่อแต่ช่างของบาปและบุญ balance กันแล้วเนี่ยนะครับ ชีวิตเราก็จะ ทุเลา นะเดินสายกลางทุเลามีทุกข์บ้างสุขบ้างตามภาษาของปุถุชนธรรมดานะครับ แล้วเราก็บำเพ็ญความเพียรต่อไปอีกนะ เราก็ใช้กรรมไปเรื่อยๆนะครับใช้กรรมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็สร้างแต่กรรมดีไปเรื่อยๆตามหลักของสัมมาประธาน4ดังที่เราได้ทราบข้างต้นแล้วนะครับ ดังนั้นแล้วสิ่งที่จะเหลือนี่คืออะไรครับก็คือบุญหรือกุศลกรรมถูกต้องไหมครับ เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วก็คือต้องอายุมากๆนะอย่างลุงเนี่ยอายุ74ปีเนี่ยนะครับ ลุงก็เลยทราบว่า กรรมเก่าของเรามันเริ่มทุเลาเบาบางเราอย่าไปสร้างกรรมใหม่อีกนะ กรรมเก่ามันเริ่มทุเลาเบาบางแล้วเนี่ยทราบได้อย่างไงก็มีความสงบจิตสงบใจมีความเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมตามอัตภาพ นะครับตามสมควรแก่เหตุ นะครับ ได้รู้ได้เห็นในทางโลกและทางธรรมที่ตรงกับความเป็นจริง ไม่มีใครที่จะมาล้างสมองหลอกลวงหรือปิดหูปิดตาเราได้เราอยากจะรู้อะไรเราก็รู้นะครับเราอยากจะเห็นอะไรเราก็เห็นนะ ทำนองนี้เป็นต้นนะ เห็นในสิ่งที่ควรเห็นรู้ในสิ่งที่ควรรู้รู้ให้ตรงกับความเป็นจริงเห็นในสิ่งที่ตรงกับความเป็นจริงอันนี้ก็ถือว่า เป็นผู้มีบุญแล้วนะ นะครับ ก็นั่นแหละ ถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะ ลดละเจ้ากรรมนายเวรได้เมื่อเราใกล้ๆจะตายจิตเราก็จะไปสู่สุคตินะครับเพราะว่าไม่มีวิบากกรรมคอยมาตามรังควานหรือตามให้ผลไง มีแต่เป็นกุศลกรรมที่คอยส่งเสริมทำให้เราไปสู่ภพหรือที่ซึ่งจะไปเกิดที่ดีกว่าเดิมก็หมายถึงสุคติภูมิ นะครับ แล้วก็เราขนขวายหาความรู้เรื่องธรรมะธรรมโมหน่อยนะ หลักการของโพธิปักขิยธรรม37ประการมีอะไรบ้างเนี่ยควรจะไปศึกษาและจำให้แม่น นะครับจำให้แม่นยำ ทำความเข้าใจให้มากๆเพื่อที่จะได้นำไปปฏิบัติฝึกจิตในสุคติภูมินะตายแล้วเนี่ย ไปเกิดในสวรรค์เนี่ย ก็สามารถปฏิบัติธรรมได้ ถ้า อาศัยปัญญาเจตสิกที่สะสมก่อนตายปัญญาเจตสิกเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรก็เกิดขึ้นจากการสะสมการศึกษาธรรมะเนี่ยนะครับ ความเข้าใจในเรื่องของรูปนาม ว่า มัน เป็นทุกข์มันไม่เที่ยงนะมันเป็นทุกข์แล้วก็มันไม่ใช่ตัวตนนะ นามะรูปังอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ นั่นแหละครับหมั่นพิจารณาบ่อยๆนะ แล้วก็ ทำเจริญธรรมะตามหลักโพธิปักขิยธรรม37ประการทำให้ได้เป็นวัดคือเป็นสิ่งกิจวัตรประจำวันเนี่ยนะครับ ถ้าเจริญอานาปานสติหรือมีสติปัฏฐาน4ในทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน ทุกลมหายใจ มีสติกำกับลมหายใจเรียกว่าอานาปานสติ ทำได้ดังนี้แล้วเนี่ยก็เชื่อมั่นเลยว่าเราจะไม่สร้างกรรมเพิ่มนะแล้วเราก็จะไปสู่สุคติภูมิไปปฏิบัติธรรมในสวรรค์กันต่อไป บรรลุธรรมชั้นต้นคืออย่างน้อยก็เป็นพระโสดาบันอริยบุคคลนะครับ ขอให้ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ มีความสุขความเจริญในธรรมนะครับประสบความสำเร็จในทางโลกและทางธรรมเป็นอย่างดีนะครับ สวัสดีครับ